Furby Family
สวัสดีค่ะเฟอร์บี
ส้วัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Furby Family
ค่ะวันนี้เราจะมาทำน้ำเย็นๆกินกันใช่ไหมคะ เห็นเขาทำกันเยอะมากเลยอะเราอยากลองทำบ้างเฟอร์บี้อยากกินอะไรคะ
ใช่ ค่ะ
ไหนลองไปเลือกน้ำสิคะ
มาเลยค่ะตกฟ้าไปนู่นนะคะ
เออ เอาน้ำอะไรไป mix กันดีคะ นี่แล้วก็เอาน้ำแข็งที่นี่เลยนะ เดี๋ยวไปกดน้ำแข็ง น้ำอะไรคะ
จบ
น้ำส้ม เอาน้ำส้มแฟนต้าแล้วกัน
เลือกเลือก
อ่ะป๊าป๊าหยิบน้ำส้มแฟนต้าให้ลูกหน่อยค่ะ เอาค่ะ เอาชเวฟไหม เอาชเวฟไหมชเวฟสีชมพูไหม
เอาโออิชิ
โออิชิ โออิชิรสไหน ที่มีวุ้นไหมที่องุ่นเคียวโฮไหมคะ
องุ่น
ค่ะ
มันจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล
อ๋อ ไม่ นี่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนั้นแหละค่ะ อุ้ยไหนป๊าป๊าดูซิได้กี่น้ำแล้วคะ ได้สองน้ำแล้ว เอาน้ำอะไรอีกเฟอร์บี้
อ้าเย
เอาน้ำอะไรอีก็คะ
น เอ่อ
มีวุ้นอยู่ในตัวแล้วไม่ต้องเอาวุ้นแล้ว อันเนี้ยได้สองน้ำ น้ำบลูฮาวายมีไหมคะ ไปดูสิคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สีฟ้าขวดสีฟ้าอันนี้คือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำมะพร้าวลูก
ไม่เอาอะค่ะ
มีไหมคะ โอ้ยอันนั้นเฟอร์บี้อันนั้นน้ำเหล้าลูก <laughs> น้ำโชจู
ตื่นให้หน่อยเถอะหนูเรียนแฟนต้าสีเขียวนะคะ
มีไหม
สีเขียวอ่ะ หรือว่าจะเอาแฟนต้าสีแดง
ฮะ
แฟนต้าสีแดงไหม
เอาแฟนต้าสีแดงเหรอคะ นี่ไงได้สีสีส้มสีนี้ แล้วก็เอาชเวฟดีกว่าสีชมพู เอาไหมคะ เนี่ยมีมีรสรสเอาเอาเอาชเวฟเอาชเวฟเอารสอะไรดีคะ
หรือว่าจะเอาสีม่วงข้างบนคะ
เอาชเวฟรสอะไรดีคะ
เชเวฟสีชมพูก็ได้
มีชมพูแล้วก็มีรสมะนาว มีหลายรสเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ จะเอาสีอะไร อันนี้คือเป็นสูตรที่เราคิดกันเองนะคะ ไม่ได้เอาสูตรมาจากไหนเลย <laughs> mix กันแบบหลาย ๆ อย่าง นี่ได้สี่อย่างแล้วโอเค ไปผสมกันเลยดีกว่าไหนดูไหนดูไหนดูสิคะมีน้ำอะไรบ้างอุ้ยมีสี่อย่าง
น้ำพอแล้วค่ะ เรา เราได้น้ำแล้วเราก็ต้องหาวัตถุดิบอื่น
วัตถุดิบอื่น ๆ คืออะไรคะ น้ำแข็งกับแก้วไปเลยค่ะ ไปน้ำแข็งกับแก้วอยู่ตรงไหนคะ
ๆจ้า
ไปหาน้ำแข็งกับแก้วเลยค่ะ
อยู่นี่ค่ะ
เฟอร์บี้ก็กดน้ำแข็งมาแล้วนะคะ นี่น้ำแข็งเอาวางไว้เลยค่ะ นี่ป๊าป๊ากับเฟอร์บี้ก็กดน้ำแข็งแล้วไม่ต้องกดเต็มก็ได้ค่ะ โอเค อ้าวใส่อะไรก่อนเร็วใส่เลยค่ะ
เขาเกะเขา
อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะมีอีกตั้งหลายตัว วุ้นลงไปหรือเปล่าคะ
เข้า ลงค่ะ
อืม แล้วเฟอร์จะใส่อะไรอีกเป็นขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำส้มต่อเลยเหรอ นี่เฟอร์บี้ก็ตามต่อด้วยชเวฟนะคะ
สเวฟสีใส
อันนี้ชเวฟรสมะนาวโซดา
อันนี้สีใส
นี่ แล้วก็ต่อไปเฟอร์เฟอร์บี้จะใส่เป็นชเวฟรสอะไรคะลูก อันเนี้ย
รสไม่รู้ค่ะ
รสอะไรคะ อ่านสิคะรสอะไรคะ
เอาเย็นมือแล้วค่ะเย็น
ราสเบอร์รี่โอเค
กลิ่นหอมมากเลย
หอมมากเลย ใส่ให้เต็มเลยค่ะ หรือจะไปใส่อะไรตบท้าย เอาวุ้นเคียวโฮตบท้ายหน่อยหนึ่งไหมอืม นี่ป๊าป๊าใส่น้ำส้ม
อ่ะปะปะผิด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 ฝาหรือเปล่า
ป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าก็ใส่ชเวฟนะคะเฟอร์บี้ใส่เคียวโฮต่อเลยค่ะ ใส่ให้มันเต็มเลยลูกของหนูอะเออ โอเค นี
อยากลองชิมแล้วอ่ะ
่ อยากลองชิมแล้วเหรอ
มันเหมือนมีแต่เกี๊ยวโฮกับน้ำส้มเลยอะ
โอเค ใส่เคียวโฮไปอีกหน่อยนึง จะได้กินวุ้นรสชาติของวุ้นกรุบกริบกรุบกริบอืม
ฮ่าฮ่าก็ป๊าป๊าใส่น้ำก็แบบ
อ้าวของป๊าป๊า ของเฟอร์บี้สีสวยกว่าของป๊าป๊า
ป๊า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 ต้องใส่สีอ่อนก่อน
อืม อืม อร่อยไหมคะเฟอร์บี้
อร่อยค่ะ
เป็นรสชาติแบบไหนคะ
เป็นแฟนต้าตามด้วยองุ่นเคียวโฮ แล้วก็
เปรี้ยวหรือหวานหรืออะไรคะ
เปรี้ยวๆหวานๆ
ป๊าป๊ารสชาติเป็นยังไงคะ
ไหนขอลองชิมหน่อยค่ะ
อืม ผิดสูตร ของป๊าป๊าผิดสูตรอืมไหนป๊าป๊าลองชิมของเฟอร์บี้หน่อยว่าเป็นยังไง ของเฟอร์บี้อร่อยเหรอ ของเฟอร์บี้อร่อย ไหนเฟอร์บี้
หนูชอบกินเปรี้ยว หนูชอบของป๊าป๊าค่ะ
เอาเหรอ นี่นะคะป๊าป๊ากับเฟอร์บี้ก็ได้กันมาคนละแก้วนะคะ แล้วก็สลับกันนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าชอบของเฟอร์บี้แล้วก็เฟอร์บี้ชอบของป๊าป๊านะคะ
อันนี้ของป๊าป๊าจะเป็นแบบ
ของป๊าป๊าจะเปรี้ยวนะคะ
องุ่น
แล้วเฟอร์บี้เขาชอบรสเปรี้ยว
แฟน แฟนต้าจะเยอะ
อ๋อป๊าป๊าใส่แฟนต้าเยอะ
ส่วนองุ่น องุ่นน่ะ เท่านี้
อืม แต่ป๊าป๊าชอบกินหวานนะคะ ของเฟอร์บี้หวานป๊าป๊าก็เลยแลกกับเฟอร์บี้นะคะ <laughs> เอาเป็นว่า โอเคไหมคะ happy ไหมคะ
happy ค่ะ
งบกี่บาทคะเนี่ยน้องงบกี่บาทถึงร้อยไหมไม่ถึงร้อยงบไม่ถึงร้อยได้น้ำเย็นๆกิน
ถึงแล้ว
โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเฟอร์บี้
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ